เข้ากันรัวๆนะฮะ ยาวไปยาวไปเอ้ยคูณ10มาหรือเปล่า แล้วคูณ10ก็มาอีกงงๆอย่าเข้หมื่นว่ะ โอ้โห ดอกนี้แตกหมื่นครับผม คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิง ไม่แนะนำให้ทำตามหรือลอกเลียนแบบ เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุ 20 ปีขึ้นไปนะจ๊ะ ฮัลโหลสวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กันที่เกมวัวกันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้เราก็มากันที่ทุน200 บาทนะครับผมก็จะไปจบที่ไหนยังไงเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยแล้วกันนะครับผมยาวๆกันไปนะก็สำหรับใครชอบนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยทักทายกันได้นะยาวๆกันไปตอนนี้เราก็สตาร์ทกันที่เป็น10 บาทแล้ววัวแม่เอ้ยตอนแรกก็คิดว่าจะโดดแต่ไม่โดดแต่อย่างน้อยก็ได้ก้อนทองไป4ก้อนนะได้ไป200 บาทก่อนเลยนะครับผมยาวไปยาวไปยาวไปเฮ้ยตอนนี้ก็อยากจะรู้นะว่าเป็น10 บาทจะพาเราไปถึงไหนนะไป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 ฮึบ โอเค ฮึบแม่ไม่โดดนะโอ้โหแต่ก็ได้ก้อนทองไปอีกแล้วนะครับผมแม่ซัดมาอีก200 บาทกันไปสวยๆนะยาวไปยาวไปยาวไปนะครับผมฮึบ เฮ้ยคูณ10หรือเปล่าคูณ10มาหรือเปล่า เย็ดเค โอ้โหเน้นๆโอ้โห 1,000มาแบบงงๆไม่ต้องโดดนะโอ้โหอะไรวะเนี่ย แตก ยาวไปยาวไปยาวไปนะครับผมฮึบ นะซัดก้อนทองไป6ก้อนซัดไป400สวยๆเลยนะครับผมแม่เอ๋ยยาวไปยาวไปยาวไปฮึบโอเคว่าไป เอาหน่อยลูกเอาหน่อยลูกมาหน่อย ขอหน่อยนะ โดดก็ได้ขอโดดแบบโดดหนักๆก้อนทองไปอีก3ก้อนนั้นได้ไป100โอเคยาวไปยาวไปยาวไปฮึบยังไม่โดดนะแต่ก็ได้ก้อนทองไปอีกนะแม่ดอกนี้ก็ซัดไป200ครับผมโอ้สวยๆกันไป ฮึบ ว่าไงยัง ฮึบแล้วโดดแล้วด้วยนะโอ้โห เอาละเอาละจะได้เป็นอะไรได้เป็นอะไรถุง เงินนี้หรือเปล่า ยังนะยัง ฮึบเฮ้ยก้อนทองก้อนทองคูณ10เลยไหมก้อนทอง โอ้โหไม่คูณ10นะแม่ได้มัน100 เดียวแม่เอ๋ยเบาจัดนะ ฮึบโดดอีกแล้วครับท่าน โดด2ทีติดเลยโอ้โหถุงตังนี่ไหมถุงตังนี่ไหม ยังไม่ใช่นะฮะแม่เอ๋ยฮึบเฮ้ยอ่างเปาอ่างเปาอ่างเปา แล้วอ่างเปามาคูณ10เข้าไปดีดอกนี้ซัดไปอีกโอ้โห มาอีก1,000แบบงงๆนะฮะโอ้โหอย่างชอบเลยนะครับผมแม่ไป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  ฮึบ นะฮะใหญ่ไฟกับพริบไปเมื่อกี้ ยาวไปยาวไปฮึบ ฮึบ นะฮะก็มันก็แอบมีว่าวกันให้เห็นบ้างนะแต่ก็ โดดไปอีกสักทีหนึ่งเป็นไงไปล่ะ ชุดใหญ่หน่อยชุดใหญ่หน่อย ฮึบยัง นะฮะมาไหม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 เอ้ยอ่างเปาขออ่างเปาขออ่างเปา แล้วอ่างเปาก็เข้าคูณ10ไปดิดอกนี้สวยๆกันไปนะโอ้โห ซัดไปอีก 1,000 แม่เอ๋ยนะเข้ากันรัวๆนะฮะ ยาวไปยาวไปเอ้ยคูณ10มาหรือเปล่า แล้วคูณ10ก็มาอีกงงๆอย่าเข้หมื่นว่ะ โอ้โห ดอกนี้แตกหมื่นครับผม อย่าเข้ ฮึบ งงเลยนะมาแบบงงๆเลยนะตกใจเลยนะแบบโอ้โหอะไรวะเนี่ยอยู่ดีก็แตกหมื่นแบบงงๆชอบอย่างนี้ขออีกนะน้องวัวนะ โอ้โหพอหลังจากได้ไปก็ไม่ค่อยเข้าอะไรเท่าไหร่นะเริ่มเหมือนจะเริ่มดูดคืนนะโอ้โหดูมัน เอาหน่อยลูก ขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อยน้องวัวจ๋า เอ้ยแหมเบาจัดเลยนะประทัดเมื่อกี้9 บาทนะ โดดมาโดดมาโดดมายังไม่โดดนะแม่เอ๋ย ฮึบ จัดมาน้องวัว ขอชุดใหญ่ไฟกระพริบหน่อย แม่เราจะแตกหมื่นไปปุ๊บนี่คือแทบไม่เข้าแล้วนะไม่มีอะไรเข้าเลยนะเฮ้ยคูณ10มาอีกวะเนี่ยพันเปล่า แล้วพันมาจริงโอ้โหดอกนี้นอนวัว นอนวัวมาอีกแล้วนะคูณ10มาได้มา1,000นะสวยๆเลยนะเอาหน่อยลูก โอเคเบาๆไปนะครับผม200นะ
太秀了
มา เฮ้ย คูณ10แล้วคูณ10จริงๆเว้ยเฮ้ยเอาเลือกจัดนะครับผมโอ้โหอะไรวันนี้ โอ้โห อ่ะก็ ผมวันนี้ พอตอนนี้ดีกว่าผมกลัวแม่งดูดคืนแล้วล่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้แม่งก็เริ่มดูดคืนอย่างเห็นได้ชัดแล้วนะ โอเคนะครับผมนะฮะก็ จากทุน200นะขึ้นมา 16,000เลยนะกำไร 16,000เลยนะฮะพอได้ 16,200 เนาะ นะฮะก็สำหรับใครชอบนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยทักทายกันได้นะอยากเห็นเราเล่นเกมอะไรก็พิมพ์คุยกันเข้ามานะจ๊ะนะก็ไว้มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าและคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบายพูดๆนะ เว็บ